สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้เราจะพามาดูที่ดินเนื้อที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางวา อยู่ในซอยกระทุ่มล้มหนึ่ง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมค่ะ แปลงนี้นะคะ การเดินทางสะดวกมากๆ จากถนนเส้นพุทธมณฑลสายสี่นะคะ เข้าไปในซอยเพียง แปดร้อยห้าสิบ เมตรค่ะ ที่ดินของเรานะคะ ใกล้กับความเจริญ มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยค่ะ อันนี้จะเป็นซอยย่อยนะคะ เข้ามาเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เมตร ที่ดินอยู่ซ้ายมือเลยค่ะ จะมีป้ายติดไว้ชัดเจนเลยนะคะ แปลงนี้ขนาดเนื้อที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางวา หน้ากว้าง ยี่สิบสี่ เมตร ลึก ยี่สิบ เมตรนะคะ ติดกับกำแพงของเพื่อนบ้านเลยนะคะ หันหน้าไปทางด้านทิศเหนือนะคะ ติดกับถนนคอนกรีตสาธารณะ มีระบบไฟฟ้าน้ำประปาผ่านหน้าที่แล้วค่ะ สำหรับราคาตั้งขายนะคะ เพียง สาม ล้านบาท ตกตารางวา สองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ สำหรับท่านไหนที่กำลังมองหาที่ดินปลูกบ้าน ทำที่อยู่อาศัย ทำออฟฟิศโกดังนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะคะ